สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทั้งในประเทศและอีก 110 ประเทศทั่วโลก คุณกำลังอยู่กับ TNN สถานีข่าว 24 ชั่วโมง ช่วงนี้มาติดตามชมข่าวสั้นต้นชั่วโมง 22 นาฬิกาค่ะ บริษัท Real Network เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ โดยเดินหน้าธุรกิจเครือข่ายขายตรงรายแรกในประเทศไทย โดยเปิดจำหน่าย Success SIM ระบบ Truemove เป็นสินค้าตัวแรกค่ะ โดยธุรกิจเครือข่ายขายตรง Real Network เกิดขึ้นจากความร่วมมือของบริษัท Real Network ประเทศไทยจำกัด ผู้ดำเนินธุรกิจเครือข่ายผลิตภัณฑ์สื่อสารโทรคมนาคม ที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการเพียงรายเดียว จากบริษัท True Distribution and Sales จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทในเครือ True Corporation จำกัดมหาชน โดยก่อตั้งเป็นธุรกิจเครือข่ายขายตรง เพื่อขยายช่องทางการจำหน่ายด้วยซิมของระบบ Truemove แบบนักธุรกิจที่เรียกว่า Success SIM แบบเติมเงิน ซึ่งนับเป็นธุรกิจเครือข่ายรายแรกและรายเดียวในประเทศไทย ซึ่งเมื่อวันศุกร์ที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมาก็ได้มีพิธีเปิดบริษัท Real Network สาขาแรก ที่ศูนย์การค้าเดอะสแควร์อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ประกอบด้วยพิธีสงฆ์ในตอนเช้า ตัดริบบิ้นเปิดร้านอย่างเป็นทางการ ต่อด้วยงาน grand opening ในช่วงบ่าย โดยมีนายสุรพันธ์เมฆวิบูลย์กรรมการผู้จัดการบริษัท Real Network ประเทศไทยจำกัด และดร.สหัสโรจน์ โรจน์เมธา ผู้อำนวยการขายและบริการของบริษัท True Distribution and Sales จำกัด ร่วมกันเป็นประธานเปิดงาน สำหรับธุรกิจเครือข่าย Real Network นี้นะคะ ผู้ที่สนใจสามารถสมัครเป็นสมาชิก พร้อมซื้อ Success SIM เพียง 550 บาท หลังจากนั้นเพียงเติมเงิน 1,000 บาททุกเดือน พร้อมรับโปรโมชั่นมากมาย ในเครือข่ายสมาชิกด้วยกัน เพียงเท่านี้ก็รอรับเงินปันผล รวมทั้งคะแนนสะสมทุกเดือน เพื่อแลกของรางวัล โดยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ www.realnetwork.co.th หรือไปสอบถามจากพนักงานประจำร้านที่ศูนย์การค้าเดอะสแควร์สาขาบางบัวทองค่ะ